สวัสดีครับ วันนี้เรามาคุยกันเรื่องเครื่องมือช่วยเหลือการเข้าถึงตัวหนึ่งนะฮะ เป็น add-on ของ NVDA ชื่อว่า systrayList ครับ
อ๋อ ค่ะ ตัวนี้ก็น่าสนใจนะคะ
ใช่ครับ เรามีข้อมูลจากไฟล์ readme ของเขาเลย เป้าหมายก็คืออยากจะมาดูกันว่ามันทำอะไรได้บ้าง มีประโยชน์กับใครเป็นพิเศษ แล้วก็มันพัฒนามาอย่างไง
ค่ะ
หลักๆ เลยก็คือ มันช่วยให้เราเข้าถึงไอคอนใน System Tray หรือถาดระบบ แล้วก็ Taskbar หรือแถบงานเนี่ย ผ่านกล่องรายการหรือ List Box ได้ง่ายๆครับ กดแค่ NVDA plus F11
อืม จริง ๆ ปกติเราก็เข้าถึงได้อยู่แล้วนะคะ System Tray ก็กด Windows plus B ส่วน Taskbar ก็ Windows plus T
ใช่ครับ ใช่ครับ แต่ว่าส่วนเสริมตัวนี้มันมีประโยชน์เฉพาะทางมาก ๆ เลย คือมันช่วยคนที่ย้ายมาจากJAWS อะครับ ให้ใช้ NVDA ได้คล่องขึ้น
อ๋อ เพราะมันคล้าย ๆ กันเหรอคะ
คล้าย ๆ กันครับ เป็น list เหมือนกัน แล้วก็อีกอย่างคือมันช่วยเลี่ยงไอตัว Tool Tips คำแนะนำเครื่องมือที่ชอบเด้งขึ้นมาตอนเราเลื่อนดูไอคอนด้วยวิธีปกตินะครับ
อ๋อ เข้าใจละ คือบางทีมันก็เกะกะเหมือนกันนะ ใช่ค่ะ บางคนอาจจะไม่ชอบ
โอเค งั้นมาดูรายละเอียดกันหน่อย ที่น่าสนใจคือส่วนเสริมนี้มีมานานเหมือนกันนะ เริ่มตั้งแต่ปี 2012 เลย
โห นานมากนะคะ ตั้งแต่ 2012
ครับ ช่วงแรก ๆ ก็เน้นที่ System Tray ก่อนเลย
ใช่ค่ะ แล้วพอมาเวอร์ชัน1.4 ปี 2013 อันนี้สำคัญเลย คือเขาเพิ่มให้รองรับ Taskbar เข้าไปด้วย
ทำให้มันครบวงจรขึ้น
ถูกต้องค่ะ คือกลายเป็นว่าจัดการได้ทั้งไอคอนระบบ ทั้งหน้าต่างแอป ในที่เดียวเลย ไม่ต้องแยกส่วน
ดีเลยครับ แล้วพอมาปี 2018 ก็มีเรื่องใหญ่ คือการอัปเดตให้ใช้กับ Python 3 ได้
อันนี้จำเป็นมากค่ะ เพราะ NVDA เปลี่ยนไปใช้ Python 3 เป็นหลักแล้ว ถ้าส่วนเสริมไม่ปรับตามก็จะใช้ไม่ได้
ก็คือต้องปรับตัวตามเทคโนโลยีหลักไปด้วย
ใช่ค่ะ แล้วที่เปลี่ยนชัดๆ อีกทีก็เวอร์ชัน4.0 ปี 2020
มีอะไรบ้างครับตอนนั้น
ก็มีเปลี่ยนชื่อเป็น systrayList แบบเป็นทางการเลยค่ะ ตัว S ใหญ่ T ใหญ่ L ใหญ่ แล้วก็กำหนดว่าต้องใช้กับ NVDA 2019.3 ขึ้นไป
อืมกำหนดเวอร์ชันขั้นต่ำ
ค่ะ แล้วก็เลิกรองรับ Windows รุ่นเก่าๆ ที่ต่ำกว่า Service Pack 1 ไปเลย
อันนี้ก็เหมือนเป็นการโฟกัสไปที่ระบบใหม่ ๆ มากขึ้น
น่าจะอย่างนั้นค่ะ เพื่อประสิทธิภาพ แล้วก็อาจจะลดภาระดูแลโค้ดเก่าด้วย อ๋อ อีกอย่างที่น่าสนใจของเวอร์ชัน4.0 คือเขาเอาข้อความขอรับบริจาคออกตอนติดตั้งหรืออัปเดต
เอ๊ะ ทำไมล่ะครับ
อันนี้ไม่แน่ใจเหตุผลเป๊ะๆนะคะ อาจจะอยากให้แบบว่าประสบการณ์ตอนติดตั้งมัน clean clean หรืออาจจะเปลี่ยนวิธีสนับสนุนไปแล้วก็ได้
ก็น่าคิดครับ อีกเรื่องคือเห็นว่าส่วนเสริมนี้ไม่ได้มีคนพัฒนาคนเดียวใช่ไหมครับ
ไม่ใช่คนเดียวค่ะ มีผู้ริเริ่ม แล้วก็มีผู้ร่วมพัฒนาจากชุมชน NVDA อีกหลายท่านเลย
อ๋อ เป็นแบบ Open Source เลย
ใช่ค่ะ นี่คือพลังของชุมชนจริง ๆ แล้วที่เห็นชัด ๆ เลยคือเรื่องการแปล มีแปลเป็นภาษาต่างๆ เยอะมากตั้งแต่เวอร์ชั่นแรก ๆ เลยนะคะ
อย่างเช่นภาษาอะไรบ้างครับพอจำได้ไหม
ก็มีอาหรับิก ญี่ปุ่น โปรตุเกสแบบบราซิล จีนตัวเต็มแบบฮ่องกงอะไรแบบนี้ค่ะ เยอะมาก มันแสดงว่าคนใช้ทั่วโลกเขาก็ช่วยกันสนับสนุน
สุดยอดเลยครับ ทำให้เข้าถึงได้กว้างขึ้นจริง
นี่แหละค่ะ ข้อดีของการพัฒนาโดยชุมชน ตอบสนองความต้องการหลากหลายได้ดี
ถ้าอย่างนั้นสรุปให้เห็นภาพง่ายๆก็คือ ส่วนเสริม systrayList เนี่ย มันเหมือนเป็นตัวช่วยเสริมสำหรับผู้ใช้ NVDA บางกลุ่มนะ
ใช่ค่ะ กลุ่มที่อาจจะเคยชินกับ JAWS หรือกลุ่มที่ไม่ชอบ Tooltips
ทำให้การทำงานกับ System Tray หรือ Taskbar มันคล่องขึ้น ลดความติดขัดหรือสร้างความคุ้นเคยให้
ค่ะ มันเป็นการปรับปรุงกระบวนการทำงานเล็กๆ น้อยๆ แต่ส่งผลเยอะเหมือนกันนะ
ครับผม
ประเด็นนี้สำคัญนะคะ เพราะมันชี้ว่าในโลกของเทคโนโลยีสิ่งอำนวยความสะดวกเนี่ย การปรับปรุงเล็กๆ น้อยๆ ที่ดูเหมือนง่ายๆ เนี่ย มันสร้างความแตกต่างได้มากเลยนะ ทั้งประสิทธิภาพ ทั้งความรู้สึกในการใช้งาน
ไม่ใช่แค่ทำได้ แต่ต้องทำให้ดี ทำให้ลื่นไหลที่สุด
ถูกต้องค่ะ คือการขัดเกลาประสบการณ์ผู้ใช้
สรุปได้ว่า systrayList ก็เป็นทางเลือกที่ดีตัวหนึ่ง ตอบโจทย์เฉพาะทางของผู้ใช้ NVDA ได้ดี เกิดจากความต้องการจริง และก็พัฒนามาเรื่อยๆ โดยชุมชน
ค่ะ แล้วก็น่าคิดต่อนะคะว่าเครื่องมือแบบ systrayList เนี่ย มันสะท้อนภาพใหญ่ของการพัฒนาซอฟต์แวร์ยังไงบ้าง
เช่นอะไรบ้างครับ
ก็เช่นการใส่ใจในรายละเอียดของประสบการณ์ผู้ใช้หรือ UX มากขึ้น การพัฒนาเรื่อง accessibility ที่ไม่เคยหยุดนิ่ง แล้วก็พลังของชุมชน Open Source
ครับผม
คำถามทิ้งท้ายให้ลองคิดกันเล่น ๆ ก็คือ มันมีนวัตกรรมเล็ก ๆ แบบนี้อีกไหมคะ ในวงการ assistive technology ที่กำลังค่อย ๆ เปลี่ยนวิธีการทำงานของผู้ใช้ไปเงียบ ๆ แต่มันมีความหมายมาก ๆ
น่าสนใจครับ เป็นคำถามที่ชวนให้เรามองหาเครื่องมือเล็ก ๆ ที่อาจมีผลกระทบใหญ่ ๆ ต่อไปนะครับ